แบ่งปันกันค่ะแบ่งปันกันเออ แต่งตัวแม่ย่านางอย่าลืมตั้งชื่อเรือด้วยนะคะ แต่งตัวแม่ย่านางนะคะ แม่ย่านางแต่เหลือเหลือไหมทีมอื่นมีอะไรเหลือแบ่งเพื่อนไหม มีลูกโป่งนะมีลูกโป่งมีลิฟต์นะคะ แต่ละทีมนะฮะ แต่งตัวแล้วอย่าลืมตั้งชื่อเรือด้วยนะคะ ตั้งชื่อเรือด้วยนะคะ อันนี้คือแม่ย่านางนะคะ ให้เวลาอีก หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เก้าร้อยเก้าสิบแปดโอ้ยโยนแตก ให้เวลาอีกสิบ เก้า แปด เจ็ดอย่าลืมตั้งชื่อเรือนะคะหก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งหมดเวลาค่ะ โอเค ประจำที่นะคะหันหน้าเข้าเพื่อนนะคะ อ่า หันหน้าไปกลางหอประชุมนะคะ เตรียมชื่อด้วยนะเตรียมชื่อด้วยนะ อะไรค่ะ เขียนชื่อเรือของตัวเองนะคะเขียนแล้วก็ ทำไมเอ่ย
สวัสดีค่ะที่พวกหนูก็เป็นชื่อเรือว่าเรือสำเพ็งเพชรวังตุ่มนะคะเราแต่งแม่ย่านางด้วยสีแดงแรงฤทธิ์นะคะสีนี้บอกเลยว่าเป็นสีเด่นสีที่แบบนำความโชคลาภนำความโชคดีนะคะที่หางเรือของเรานะคะจะมีความถักเปียคือเงินทองไหลมาเทมามรดกคุ้มค่าเงินทองแบบว่าไปปล้นที่ไหนก็สามารถนะคะไม่หดไม่หายเพราะว่ามันเป็น infinity นะคะ
เรือไม่พายเอาหมอยลาน้ำค่ะ อันนี้คืออยากจะบอกเลยว่าการแต่งตัวแบบนี้นะคะเป็นการแลกเปลี่ยนระหว่างประเทศนะคะเรือของเราเป็นเรือค้าขายนะคะบอกไว้ก่อนเลยว่าจากหัวจรดเท้านะคะมีความหมายมากนะคะ ซึ่งเครื่องประดับนี้มาจากหลายๆประเทศนะคะแล้วก็ความแตกต่างของเรือเรานะคะแตกต่างจากทุกๆกลุ่มเลยนะคะก็คือจุดเด่นอยู่ตรงนี้ค่ะไม่มีนะคะของเราก็จะ เหมือนกับชื่อที่บอกว่าเรือไม่พายเอาหมอยลาน้ำนะคะเพราะว่าจะบ่งบอกถึงเอกลักษณ์ของเรือเรานะคะ
เรืออีกลำทำไมถึงแต่งแม่ย่านางเป็นแบบนี้ฮะ
ครับผมอ่า แม่ย่านางของเรานะครับ ก็จะชื่อเจ้าแม่คงคาวาลีอลิซาเบธที่หนึ่งร้อยนะครับ ผมเพราะว่าแม่ย่านางของเรามีความเป็นลูกครึ่งนะครับดูจากสีผมนะครับ แล้วอันนี้คือลูกครึ่งอังกฤษแล้วก็จีนนะครับดูจากหนวดนะครับ แล้วก็แม่ย่านางของเราใส่สีส้มเพราะเราถือคติว่าส้มหล่นมักจะมั่งคั่งมั่งมีนะครับผม แล้วดูจากดูจากขนาดไซส์แม่ย่านางแล้วบอกเลยว่าไม่อดตายแน่นอนนะครับผมเพราะมีอาจจะกินนะครับผมบอกเลยว่ารุ่นนี้ตกน้ำไม่ไหลเพราะว่าจมอย่างเดียวนะครับผม สามวันฟูนะครับโอเค
คอนเซ็ปต์ไม่ได้ค่ะ
สวัสดีครับสำหรับเรือของเรานะครับชื่อเรือว่าเรือน้อยร้อยโล เรือเรือที่จะนำเสนอถึงเรื่องราวของความอุดมสมบูรณ์นะครับผมเป็นแม่นางในรูปแบบวิกนะครับผมโดยทรงผมนั้นนะครับเป็นแม่นางอินเตอร์โดยเราได้ทรงผมมาจากหนังเรื่องอวตารนะครับที่จะออกมาในภาคอีสานมาล้างช่วยหนึ่งรอบครับแม่นางนี่นะครับมีการไฮไลท์เส้นผมเรียบร้อยครับแม่นางนะครับผมอันนี้จะเป็นตุ้มเงินตุ้มทองนะครับผมแม่นางลอยจมน้ำด้านหน้านะครับนี่สังเกตได้ เรายังไม่ทอดทิ้งประเพณีไทยนะครับเรายังคงเหลือไว้นะครับในลักษณะของแม่นางประเทศไทย ส่วนสัตว์ของเขานะครับผมเก้าสิบ เก้าสิบ เก้าสิบ และนี่ก็คือแม่นางของเรือน้อยร้อยโลครับขอบคุณครับ หมุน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  ช่วงไฮไลท์อยู่